สิ่งที่เห็นมันก็คือภาพลวงตาโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์มีสามีและภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่อยู่คู่หนึ่งทั้งสองคนในวันหยุดก็ชวนกันไปที่สวนสัตว์ เมื่อทั้งสองคนไปถึงสวนสัตว์แล้วก็ดูสัตว์เรื่อยไปจนกระทั่งมาจนถึงกรงที่ลิงอยู่ ทั้งสองคนก็เห็นมีฝูงลิงมากมาย อยู่กันเป็นแบบชุมชน อยู่กันเป็นแบบครอบครัว และภรรยาก็เห็นลิงตัวผู้ได้นำอาหารได้นำกล้วย ป้อนให้กับลิงตัวเมีย ภรรยาก็บอกกับสามีมือใหม่ว่า ดูสิ ช่างเป็นอะไรที่น่ารักเหลือเกิน ดูแสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใย ดูถึงความอบอุ่น ฉันรู้สึกประทับใจในภาพนี้เหลือเกิน สามีมือใหม่นี้ก็เงียบ แล้วก็ชวนภรรยาเดินไปต่อ จนกระทั่งมาถึงกรงของสิงโต ภรรยาก็เห็นสิงโตตัวเมียอยู่มุมหนึ่งของกรง กรง สิงโตตัวผู้อยู่อีกโขดหินมุมหนึ่งของกรงด้วยเช่นเดียวกัน ภรรยาก็คุยกับสามีว่ามันเป็นบรรยากาศที่จืดชืด ไม่สนุก ไม่โรแมนติก ไม่รู้สึกประทับใจเลยสำหรับครอบครัวของสิงโตครอกนี้ สามีก็เฉยๆ แล้วสามีก็บอกว่า สิ่งที่คุณเห็นนะคุณอย่าเพิ่งตัดสินใจ คุณลองโยนก้อนหินก้อนเล็ก ๆ ไปที่ ตำแหน่งสิงโตตัวเมียที่อยู่ก่อน แล้วคุณจะเห็นว่ามันเป็นยังไง ภรรยาก็ทำตามสามีที่บอกเอาไว้ เมื่อ ภรรยาโยนก้อนหินไปกระทบที่พื้น แล้วมีเสียงดังขึ้นมา ใกล้กับสิงโตตัวเมีย สิงโตตัวผู้ก็ออกมาจาก ที่ซ่อนตัว แล้วก็ออกมาคำรามกำลังหาสิ่งที่จะมาทำร้ายสิงโตตัวเมียนั่นเอง แล้วสามีก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากมาย ก็บอกว่าให้ลองโยนก้อนหินลงไปที่บ่อหรือกรงของลิงดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ภรรยาก็ทำตาม เมื่อภรรยาโยนก้อนหินไปที่บ่อของลิงแล้วกรงของลิงแล้ว ลิงทั้งหมดเมื่อได้ยินเสียงก้อนหินกระทบพื้น ก็ต่างวิ่งหนีเพื่อที่จะเอาตัวเองรอด สามีก็บอกว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไร บรรยากาศสิ่งที่เขาทำนั้นน่ะ มันอาจจะดูดีหรืออบอุ่น แต่เมื่อมีสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งมา ยามคับขันต้องการความช่วยเหลือ สิ่งนั้นต่างหากที่เราต้องการ สิ่งที่สวยงาม สิ่งที่สวยหรู ใครจะทำอย่างไรในสถานการณ์ปกติก็ได้ แต่ถ้าเกิดยามคับขันเหตุฉุกเฉินขึ้นมาสิ ตรงนั้นน่ะใครที่ปรากฏตัวเขาแหละครับ คือสิ่งที่จะมาแก้ไขปัญหาและมาปกป้องเราเอง เพราะฉะนั้นเราอย่ารีบตัดสินใจอะไรไปเด็ดขาด ถ้าเรารีบตัดสินใจอะไรไปแล้ว บางครั้งเราอาจจะรู้สึกเสียใจไปตลอด จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ